สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อมักเลาะอีสานนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ ช่าง
ฝ่ายบ้านขวางครับ
สี่แต้มแล้ว โอ้โห
ปั๊บ
นี่แหละครับสี่แต้มครับผม ปรากฏว่าเป็นปลากดนะครับ
<laughs> ดีมาครับทั้งแจกทั้งแถม
นะครับ โอ
ผมเอาแค่ค่า
้ พี่น้องปองปายดูสิครับนั่น
ผมเอาผมเอาแค่ราคาทุนนะ
นี่ด้วยนะครับอ่ะ เอาเห็นเห็นเห็นก็เห็นบ่เห็นก็บ่เห็นนั่นแหละอ่ะ
เฮีย ซุปบักมี่ ตำบักฮุงเฮิม หมกฮวกแกงเห็ด แกงเห็ดเพาะโย โอ้ ยคิดฮอดบ้านเด้ คิดฮอดบ้าน แม่โทรมาถามมาคิดฮอดบ้านไหมอยากสิบอกแม่ว่าอยากสิกลับไปเลี้ยงไก่ อยากสิไปเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงงัวเลี้ยงแมวเลี้ยงหนู คอยคิดฮอดเถียงหน้าบ้านเฮากินหมกปลาซิวอยู่กองขี้เถ้า ปั้นข้าวจี
รอซื้อตอนนี้เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อมักเลาะอีสานนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ ช่าง
ฝ่ายบ้านขวางครับ
ตอนนี้ไม่ได้เป็นช่างเป็นอะไรครับ เป็นนายพราน
ครับโอเคครับ
นะครับนายพราน นายพรานตั้มนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับที่นี่
ตกปรากฏครับผม
ตกปลากรดนะครับ เราเตรียมอะไรมาบ้างเนี่ยวันนี้
มีเลือดโครงไก่แล้วก็เหยื่อหมักสำลีครับ
ไปไปดูก่อนไปดูก่อนอยู่ไหนอยู่ไหนครับ ไหนครับผม โอ้โหสุดยอดเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
ปล่อยลงไปแล้วครับลงไปในน้ำแล้วนะ
อ๋อมันมีส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
ลงไปแล้วนะครับ
อ๋อนี่รอยเลือดรอยเลือด นะครับนี่ก็คือบรรยากาศสดๆครับที่ แถวแถวสูงเนินนะครับเนาะ วันนี้ นายพรานเรากำลังเตรียมอย่างนั้นเนี่ย
ไม่ใช่ในพานในในซ่าน
นายช่างนายช่าง อ่ามาเบิ้งบนเตรียมครับผม บอกล้อดีกว่าเนาะ
ครับ
อันนี้เราเราอะไรครับ
แล้วอุบลครับ
เราอุบล อันนี้เราเหนือครับอันนี้เราเหนือ เหนือเหนือ
ฮาวฮาวฮาว
บอบอเหนือลำไปมาดนิดนึง นะครับ โอ้รู้สึกว่าจะมีกลิ่นเลยนะครับ มาเถอะแน่นอนนะวะไหนนี่นี่เงี้ยดู
เหม็นมากครับ
มันเป็นนี่ยังครับสมโกะ
ไข่งัวครับ
ไข่งัว
ไก่บด
นะครับไก่บด สด นะเป็นสูตรเป็นสูตรนะครับพี่น้องปะ ตอนนี้เราอยู่ โอ้จากสีบอกลาวบอกไทยปะบอกลาวดีกว่านะ พันต้อม ตอนนี้กำลังล่อปลาอยู่นะครับก็เอาเลือดนะครับมา โอ้มีพิเศษด้วยโอ้นี่นี่มีมีเคล็ดลับด้วยครับ มีเลือดเลือดนี่ยังขอใส่เลือดยังพี่
ไฟสูบมากก็มีแถวเนี่ย
<laughs> ธรรมดามันแล้วแต่มัน อ่าเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นครับ โอ้โหน้ำแรงมากครับของสูงเนิน เดี๋ยวไปดูตรงนี้ดีกว่า อ๋อ ครับ
เปิดก่อนเลยครู เงียบปิดเลยครับครู คนมาเล่นหลายผมออกพักไว้เต็มครับ มันก็มีโตนเยอะนะ
อันนี้ก็ประมาณเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ ส่วนมากปลากดสิมาช่วงช่วงเย็นๆเนาะ ครับช่วงเย็นๆนะครับ ปลากดจะมาช่วงเย็นๆนะครับ ก็เห็นว่า นายพรานก็บอกว่า มีไอ้ตัว เลือดนะครับเลือดแล้วก็พวกเกี่ยวกับพวกไขมันนะครับเอามาหล่อเพราะว่าปลากดสิมัก ตามธรรมชาติของเขานะครับ อ่ะตอนนี้รออยู่กันครับเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ วิธีการล่อนะครับก็เอาตรงแบบ หลังน้ำนะครับ ส่วนที่เป็นตาข่ายสีฟ้าๆก็เป็นในเรื่องของการ ล่อ นี่นี่เอาเลือดเอาเลือดมาล่อครับเลือดมาล่อ เพราะว่าปลากด เขา แนวธรรมชาติเขาสิมักเลือดเลือดเนี่ยครับ ก็ต้องเอาตัวนี้มาจูงใจเขาเนาะ
ตีนกล้องมันมาแล้วผมรู้เนี่ย
<laughs>
สายตีนกล้อง
อ่าครับ อ๋อยังก่อนยังก่อน ใส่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 
โอเคยังโอเคยัง
ใส่ใส่ใส่ได้แล้วได้แล้ว ไหนล่ะไหนล่ะ มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม โอ้โห มานี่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  โอ้หนึ่งแต้มครับผม
จ้า
ตา
เดี๋ยวที่เจ้าทางเลยผู้การหาอยู่หากินนะครับ
สุดยอดครับ โอ้แน่นอนแน่นอน ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม ประมาณสัก อ่าบ่ถึงห้านาทีจ้ะ มันครับ
สองนาที
สองนาที นะครับ อ่าเบื้องต่อไปครับท่านผู้ชม คู่ในบ้านมักเลาะอีสานกับสิพามาแบบนี้นะครับ ช่วงหน้าฝนนี่มียังให้กินเยอะแยะมากมาย นะครับคุณน่ะ น้ำก็ไหลเด้เด้ ไอ้ที่เห็นอยู่เขียวๆนั่นก็คือว่าเป็น พวกเนื้องัวนะครับเนื้องัวเนื้องัวเน่าๆหมักเน่าๆครับล่อปลามาตรงนี้มันจะได้กิน
เลือดวัวสดเลือดวัวสด เราไม่ค่อยเข้าหรอก
ต้องเป็นเนื้อสดนะครับเห็น
เนื้อวัวสดเลือดวัวสด
เนื้อ โอ้
เฮ้ยจานจาน
ไหนไหนไหน
เดี๋ยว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 
อ่าอ่ามันตอดมันตอดครับมันตอด
ก่อนก่อน เอาไปทันมันกินไม้พวกนึง
เออมันตอดมันตอดครับอยู่ช่วงนี้แหละนี่
มันเอาเบ็ดไว้พวก ตั้งหลักพวกนั้น อาจารย์อาจารย์
เฮ้ย
เอาอยู่แล้วครับ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
สองนะครับโอ้ยใส่ใหญ่ครับจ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 ับ
ใส่ละใส่ละโอ้ โห โอ้โห
ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
นั่นแหละครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นสูตรเป็นสูตรอ่า
สองศูนย์ครับเนย์มาร์ยิงไปนะครับ
หนึ่งนาทีครับผม
เนย์มาร์ยิงไปแล้วสองศูนย์นะครับ
แน่นอนครับแน่นอน อ่าแน่นอนเว้ย ไป น้ำแรงครับช่วงนี้ครับ เป็นน้ำของเอ่อ ที่ไหลมาจาก ลำตะคองนะครับเขาปล่อยน้ำออกมานะครับ ก็สังเกตว่านี่นะครับ น้ำยังแรงเลย อ่ะ
เกียร์สูตรผสมครบที่นี่
<laughs> สูตรใครก็สูตรใครสิ ผมรับนะจ๊ะ รู้อยากรู้สูตรติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ครับ
ตรงนี้แล้ว
<laughs>
เขาไม่บอกเขาไม่บอก
บ่บอกนะครับบ่บอกดอก
บอกบอก
อ่ามา
น้ำแรงไปนิดนะครับ
วันนี้น้ำแรงเนาะ
น้ำขึ้นเยอะเลย
โอ้ฟังเสียงน้ำนี่ รู้สึกเหมือนอยู่ทะเลเลยเนาะ โลกนี้คือโสภา
เออนั่ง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 
นั่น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 โอ้โหโอ้โห
ไอ้จันมาแล้วจานจานเห็นไหม
นั่นแหละครับนั่นแหละครับท่านผู้ชม นะครับมาอีกแล้วครับสามแต้มครับ
ส่องดูหน้าผมเลยสิครับจานดูหน้าผมสิเลย
โอ้โห ว้าว ไป สามแต้มครับไม่ถึงสิบนาที บรรยากาศก็ นะครับอยู่ใต้น้ำนะครับอยู่ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
แค่ก็มีนะแค่
แค่ก็มีนะครับแค่
แค่ก็มีนะครับชะโดก็
จระเข้ก็มีครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามีช้างอยู่ แล้วก็มี
เดี๋ยว
แล้วก็มีสิง อ้าวดูครับจะได้กี่แต้มวะ
ไปละครู
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าใส่ใส่ใส่ เห็นสาย
อ้าวสี่ศูนย์นะครับ
โอ้โหสี่แต้ม
เอ็มยิงแล้วเป็นสี่ศูนย์แล้วนะครับ
สี่แต้มนะครับสี่แต้มแล้วโอ้โห
ปั๊บ
นี่แหละครับสี่แต้มครับผม ปรากฏว่าเป็นปลากดนะครับ สุดยอด สุดยอดเลย ไม่เสียแรงที่หนีเมียมานะจ๊ะ ผู้บ่าวรอบ้านครับ อ่ะ
หาปลาก็ได้ปลาแล้ว
โอ้นี่เอา
หายามาก็ได้ยามาเนี่ย
โอ้เลือดเทครับเลือดอีกล่อปลานะครับมันชอบกินข้าวๆเนาะ อ่าลงอีกครับผม
เอาอีกแล้วคุณ
ไหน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  มาแล้วมาแล้ว เอาใหม่เอาใหม่
ครับรถตัวนี้ มันถึงไว้พวกตัวใหญ่เติบ
เดี๋ยวก็มาอีก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ยังมาอีกนะครับยังไม่เจ็บปาก ยังไม่ได้มันไม่กระชากเปลี่ยนตะกี้เลย ถ้ากระชากอาจจะไปเลย นะครับเมื่อกี้ การทำงานผิดพลาดของช่างเองครับ เอาเราพูดกินเบียร์ดีกว่า จะได้ประมาณต้อง ไหม น้ำมันหมุนปลายมันอีก
โอเคจากแต้มแล้วเนี่ย
ห้าแต้มนะครับ
โอ้โหครับผม ไป ได้เรื่อยๆครับผม